ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เก็บกักตัวไว้ที่บ้านนะครับ ก็เลยไม่มีอะไรมาทำนะครับ นอกจากว่าดูแลสวนเล็กๆ ในโลกกว้างนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นพืชผัก ที่ใช้สำหรับดูแลตัวเองนะครับ ปลูกในสิ่งที่ชอบ กินในสิ่งที่ปลูก นะครับ ก็เลย นำเสนอต้นกล้าทุเรียนนะครับ ต้นกล้าทุเรียนนี้เรา จำหน่ายนะครับ ต้นละ500 บาท นะครับ พี่น้องต้นใหญ่มากนะครับ สูงประมาณ1 เมตร แล้วก็ มะม่วงพันแก้วขมิ้นนะครับ ต้นละ50 บาท นะครับ ก็ เอามาหลายต้นเหลือแค่2 ต้นนะครับ นี่นะครับ ต้นละ50หมดรุ่นนี้ก็จะต่อไปขายต้นละ150นะครับ เป็นมะม่วงที่โตง่ายให้ผลผลิตทั้งปีเลยนะครับ ปีละ3 ครั้ง ก็ชาวบ้านแวะเวียนมา ถามตลอดนะครับ ก็อยากได้ต้นกล้าก็มาดูมาสั่งได้นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เหลือ12 ต้น นะครับ โอ้ก็พอดีจังหวะชาวบ้านมาพอดีแหละครับ
มะม่วงสามฤดู
พันแก้วขมิ้น
โอ
นะครับ
้พันแก้วขมิ้น
3 ฤดู คือสรุปไปแล้วเราได้กินผลทั้งปีเลยนะครับ
โอ้ดีเนาะ
ครับ
โอ้สนใจโอ้ต้นนี้
สนใจไหมครับ
สนใจครับผมต้นละกี่บาทครับ ผมจะจองจัก10 ต้น
เอาต้นละ50 บาทครับ
โอ้โอเคเลยครับผม เดี๋ยว
ครับจะเอากี่ต้นครับ
10 ต้นครับ
ครับ
เดี๋ยว
ขุดหลุมไว้เลยต้นฤดูฝนก็
ครับผม
ปลูก
เดี๋ยวช่วงฤดูฝนผมจัดไปถ้าไม่พอเอาอีก50 ต้น
ครับครับ
ครับ
ก็เป็นชาวบ้านมาดูนะครับ มาดู
โอ้
สวนเล็ก
โอ้ต้นสวยต้นใหญ่ปุ๋ยดี
ๆครับปุ๋ยทำเองครับ
โอ้สุดยอดเลยครับโอ้ดู
แข็งแรงผมซื้อมาต้นเล็กๆนี่เล็บผมเปลี่ยนถุงใหม่
ปุ๋ย อืม
หากว่าใช้ถุงเล็กๆนี่ มันอาหารไม่เพียงพอ
ครับผมโอ้ดีดีดี
ครับครับ
นี่แหละปุ๋ยการเกษตร
เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ
ครับผมหน้าฝนครับผมเอาไปก่อน10
ครับ
ต้น
ครับ
ถ้า ต้นสวยดีผมจะเอาเพิ่มอีก50ต้น
ครับครับก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเรื่องชาวบ้านมาดูต้นกล้านะครับ มาสั่ง นะครับ ขอวันนี้เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
ครับ